ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับไอ้ส่วนใส่แตก
โอ้สวัสดีครับ
พี่ส่วนครับซื้อน้ำมันเครื่อง
ครับผม
PT แมกนินตอนเหมือนเดิมเลยครับพี่
เอาน้ำมันเครื่องสูตรเดิมใช่ไหม
แม่นแล้วครับบอกได้เลยว่าแซ่บแซ่บ
เฮ้ยนี่น้ำมันเครื่องไม่ใช่ของกิน
หยอกเล่นนะพี่ไม่อยากจะให้พี่เครียดนะ
โอ้ยพี่จะเครียดทำไมพี่ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มแล้ว
วัคซีนโควิด
พี่สุนัขบ้า
จัดมาแล้วหนึ่งมุกพี่อย่าลืมน้ำมันเครื่องให้ผมนะ
ได้เดี๋ยวจัดการให้
สุดยอดจริงๆเลยดูแลดีจริงๆสมกับสโลแกน PT ปั๊มน้ำมันพี่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณจริงๆเลย
โอ้โหจำสโลแกนของพีทีได้ด้วยคุณนี่เป็นลูกค้าชั้นเยี่ยมจริงๆ
อยู่แล้ว เอ้ามันอยู่แล้วครับพี่เพราะว่าผมเนี่ยใช้น้ำมันเครื่อง PT แมกนินตอนมาตลอดเลยไม่เคยนอกใจใช้ยี่ห้ออื่นเลยนะครับ
สุดยอดเรารู้ไหมว่าตอนนี้ PT มีบริการรูปแบบใหม่นะ
เหรอ
ในกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉินนะฉุกเฉินเมื่อไรให้นึกถึง
เหรอ
Max Service
โอ้
เมมเบอร์ไว้นะ1614กด2ครับผม
โอ้ยดีจริงๆเลยแบบนี้ผมสมัครเลยแล้วกันนะพี่นะ
ได้เลยได้เลย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วจัดมาเลยเด้อส่วนเด้อ
ได้ได้ได้
โอ้แจ๋ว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  เอ้า พี่ครับ
ฮะ
นี่ไปไงมาไงครับทำไมหน้าเศร้าจังครับ
เศร้าอะไรเครียดอยู่เนี่ย
เครียดอะไรครับพี่
เครียดเรื่องเศรษฐกิจเลย
เศรษฐกิจ
เออ
ทำไมมันจะเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับพี่
โอ้ยอย่าว่าแต่ผมเลยขนาดพวกโจรยังบ่นเลย
บ่นว่าไงอ่ะ
ก็ช่วงเนี้ยเวลาไปปล้นอ่ะไม่เคยเจอเลยแบงค์พันแบงค์ร้อยเจอแต่เหรียญล้วนๆอ้าวก็เพิ่งไปปล้นมา
เอาเหรอแล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ นี่พี่เป็นโจรเหรอครับ
ใช่
โอ้ตายแล้ว
มีของมีค่าอะไรมาให้หมด
ไอ้ส่วนโจรเขาครับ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 
เร็ว เอาเงินมาเร็ว
ครับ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 รอแป๊บนึงนะครับ
โอ้โหเหรียญเล็กกว่าอีก
ผมก็ไม่ต่างจากพวกที่พี่ไปปล้นมาหรอกครับไม่เอาใช่ไหม
เอาครับ
โอ้ยนี่ครับ
เอ้ยน้อง คราวหน้าถ้าจะปล้นนะแนะนำให้ไปปล้นรถขายกระปุกออมสินน่ะ
ทำไมอะพี่
จะได้เอาไว้หยอดเหรียญไง
โอ้โห อย่ามาพูดเยอะเลยพี่มีของมีค่ามีเงินอะไรเอามาให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ส่วนมีหรือเปล่า
โอ้ เป็นไรพี่
โอ้ โดนเหรียญบาท
โอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว